สวัสดีค่ะคุณครู หนูจะมา
ทดลอง
ทดลองการทำที่คุณครูมอบหมายให้หนูนะคะ นี่ก็คือก้อนหินค่ะ และสาหร่ายนะคะ และนี่ก็คือปลาค่ะ และด้านหลังของสัตว์น้ำทุกตัวหนูจะติดสำลีไว้นะคะ เพื่อให้แทนเป็นอวัยวะภายในของสัตว์ค่ะ ปลานะคะ หนูจะใส่เข้าไปเลยค่ะ และก็ปลาน้อยของหนูค่ะ อุ๋งๆนะคะ แล้วก็เต่าค่ะ นี่ค่ะ เต่าก็มีอวัยวะภายในนะคะ แล้วก็หนูจะเติมน้ำลงไปค่ะ ค่ะ คุณ จะสังเกตเห็นกันนะคะว่า จะเป็นน้ำนี่จะเป็นสีใสนะคะ ใสสะอาดมากเลยค่ะ ปลาว่ายน้ำอยู่ด้วยค่ะ และหนูก็จะใส่เป็นสารปนเปื้อนค่ะ หนูจะใช้โกโก้แทนสารปนเปื้อนนะคะ หนูจะค่อยๆใช้ช้อนตักนะคะ ใส่ทีละนิดนะคะ สังเกตเห็นกันไหมคะว่า ตอนนี้น้ำเริ่มเป็นแบบไหนแล้วคะ
น้ำเป็นแบบนี้
น้ำเป็น แบบขุ่นนะคะ แล้วหนูก็จะใส่เป็น น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ หนูจะใช้น้ำมันพืชแทนค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สังเกตเห็นกันไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น หนูว่านะคะมันน่าจะขุ่นกว่าเดิมนะคะ
อืม
แล้วหนูก็จะแล้วถ้าสมมุติว่า น้ำเกิดการแบนแบบนี้ แล้วมีเรือแล่นผ่านมาล่ะคะ ค่ะ สังเกตเห็นกันไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ถูกไหม
เกิดน้ำเน่าเสียค่ะ แล้วเราก็จะมาดูสัตว์ต่างๆกันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เริ่มกันที่อุ๋งอุ๋งเลยค่ะ อุ้ยไม่เป็นอ่ะ
อืม
นี่ค่ะ
มีสี
ไส้ค่ะ อวัยวะภายในของอุ๋งอุ๋งเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ปลาค่ะ
แบบนี้เลย
แล้วก็เต่าค่ะ จบการทดลองแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ